จะยื้อให้ตายแค่ไหนสายลมก็คงไม่หวนไปดีเธอนะ คนดี เมื่อวันนี้เธอเจอ คนที่คู่ควร โอ้ ดอกฟ้าแค่โน้มลงดิน สุดท้ายก็โบยบินขึ้นไปสู่แผ่นฟ้า อยากจะรั้งก็จนปัญญา หมดเวลาเสียทีที่ตรงนี้มีเพียงโคลนตม ถูกแล้วที่เธอไม่ควรจะอยู่ตรงนี้ ยอมเจ็บช้ำด้วยความยินดี โบกมือทางน้ำตา ขอบใจที่เสียเวลา ที่เคยโน้มลงมา ให้ฉันรักเธอ ทุกคืนที่ยืนมองดาว ทุกคราวจะภาวนา ให้ดาวและเดือนบนฟ้าคุ้มครองนำพาเธอไป ไปมีชีวิตดีๆมีความรักดีๆตามที่ตั้งใจ โอ้ ดอกฟ้าแค่โน้มลงดิน สุดท้ายก็โบยบินขึ้นไปสู่แผ่นฟ้า อยากจะรั้งก็จนปัญญา หมดเวลาเสียทีที่ตรงนี้มีเพียงโคลนตม ถูกแล้วที่เธอไม่ควรจะอยู่ตรงนี้ ยอมเจ็บช้ำด้วยความยินดี โบกมือทางน้ำตา ขอบใจที่เสียเวลา ที่เคยโน้มลงมา ให้ฉันรักเธอ
อ่ะเดี๋ยวไปดูไอ้ดันบอส วาเลียม <coughs> อ้าวผมก็เลยลืม นะถ้าก็คือไอ้ดันเดิมที่ผมเคยแนะนำไอ้บอสวาเลียมนะ ก็คือใช้อันเดิมเลย นะฮะ ใช้อันที่เนี่ยอันที่เล่นกับบอสตัวนี้แหละ นะได้เหมือนกันแต่ดันนี้มันสามารถใช้ฮีโร่สายโจมตีได้แต่เปลี่ยนอันนี้ให้มาใส่ประดับชิ้นนี้ เราจะไม่ตาย ช้าหน่อยแต่เราชัวร์ นะเนี่ย เหมือนกันทั้งสองดัน ชอบอุปกรณ์เซตไหนก็จัดไป นะฮะ วิธีการหาหินมโน หรือหินมูลสโต ไข่เป็ดที่เราจะไปเปิดน้องเอียนน่ะ สองดันนี้แน่นอนเราสามารถมาโคได้แบบยาวๆอย่าลืมว่าดันนี้เราต้องใส่ไอ้นี่ลงไปด้วยไอ้ประดับ โทสะ ถูกไหม เพราะประดับชิ้นนี้มันจะทำให้อันติของบอสทำอะไรเราไม่ได้ skill อื่นก็ทำอะไรเราไม่ได้ทั้งนั้นแหละ ถึงไอรีนมันไม่ตรงจังหวะมันพลาดไป ไอประดับชิ้นนั้นมันก็จะกันเราไว้ นะฮะ ผมก็ไม่รู้ว่าผมฟาร์มเลยผมก็มาอย่างเงี้ย ส่วนไอแบบ multi บางทีผมก็เสียดายทองไม่ได้เปลี่ยนมาเป็นแบบเดี่ยวผมก็ ไปเล่น multi เหมือนกันแต่มันดูแล้วมันไม่ค่อยได้มันไม่เหมือนระดับ16ระดับ16มันแน่นอนกว่า นะ ดูเกมผมปิดนอนแล้ว ใช้เวลามากกว่ากันอีกแต่ แล้วแต่ชอบนะเพราะว่าไอ้ดันนี้มันสามารถใช้ไอ้เซตโจมตีได้เนี่ยเห็นปะระดับ16โอกาสที่เราเจอมันสูง นะฮะ แต่มันก็ไม่ว่ามันจะเจอทุกเกมอะไรเงี้ยนะมันก็น่า10เกมน่าจะเจอ2เกมกว่า ไอ้นั่นมัน10เกมเจอ1เกมอะไรเงี้ยนะ ลองดูอะ แล้วก็คือไข่เป็ดเราก็จะเหลือๆนะครับ ไอ้นี่ไม่ต้องล็อก ผมก็เลยลืมผมกดออโต้ เอาไอรีนไว้ข้างหน้ามันก็เหมือนกันนะพีเน่ดีกว่าว่าที่พีเน่ไว้ข้างหน้าแน่นอนกว่าเพราะพีเน่ตายก็เหลือไอรีนเนี่ยมันก็ยังสามารถผ่าน เหมือนกันนะ แต่ไอรีนมาอยู่แถว2มันจะได้ status ของแถว2เต็มที่เพิ่มความเร็วโจมตีเต็มที่ เพราะแถวแรกใครไปยืนมันก็ไม่ได้ status อันที่2การป้องกันมันไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยเราไม่ตาย ถึงไอรีนมันตรงหรือว่ามันพลาดมาเรามีประดับชิ้นนี้เรายังไงเราก็ไม่ตาย ลองดูว่า2ดันนี้โอเคที่สุดแล้วดันนี้สามารถใช้เซตโจมตีได้ นะฮะ4ลูกรัก เดโลนิวานไดอาน่าแล้วก็เซเรน่า ผมก็แนะนำแต่ดันนั้น ไม่มาแนะนำโอเคครับผม ขอนะครับ ลองดูนะฮะ มันจะหาไข่เป็ดแบบง่ายๆนะ
คดีไม่ต้องทน
ขึ้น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 ให้หมด ช่อง25ช่อง2 85ช่องล่างนะ เลื่อนนะ90ขึ้น เลื่อนขึ้นหมดเลย อันนี้แถมสำหรับมาโคนะ เปลี่ยน เปลี่ยน ออโต้ไป ประมาณ30วิ ถ้าบอสพุ่งไปชนตัวสีม่วงก็อยู่ที่ประมาณ36วิ ไม่เกินนี้ ถ้าบอสไม่พุ่งไปชนก็อยู่ประมาณ30วิบอสก็ไปแล้ว อันนี้แถม แบบมาโคนะ และไอ้ที่ผม <laughs> ตั้งชื่อมันว่าอะไรนะ ออโต้ลาวา ความจริงดันลาวาผมไม่ได้ใช้แผนนี้หรอก นะ แต่ถ้าใช้ก็ใช้ได้ ดันลาวาผมเป็นแบบนี้อย่างเดียว ส่วนมากตัวเยอะตัวน้อย นะฮะ กระโดดแบบนี้อย่างเดียวเลย นะ แถมให้เลยแผนเดียวกันเลยนะฮะ มาสเตอรี่จำง่ายมากเลยนะฮะ ยกขึ้นให้หมด